เพื่อนๆในนี้เองวันนี้อยู่กับเกมโรบอกเนาะ Story Break In เล่นกับ RIP Katookung นะครับผมก็คือเพื่อนผมเองคนที่แมวนะครับผม เดี๋ยวถามเขาก่อน คันไหน ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย หวัดดีจ้า อะไรเนี่ย ที่จริงแค่สองคนนะเขาที่จริงแค่สองคนแต่เพื่อนเขามาด้วย ก็คือสามคนนะครับผม เอาตัวอะไรมา เฮ้ย ไม้กระบองทั้งสามคน เฮ้ย นี่มันยืนได้ไงเนี่ย คนไทยด้วย กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ให้คนไทยสี่คนรอดตาย มาจากบ้านพ่อมดอะไรไม่รู้ เพราะเราไม่มีพ่อแม่ ผมไม่รู้ เพราะผมเคยเล่นเกมนี้แล้ว Subscribe อาทิตย์ Play to secret sub and go to one thousand sub in year and do my short video in ninety day ten million view it impossible. มันต้องหาของเพื่อที่จะเอาเงิน <gasps> มันนี่ ผมเจอเงิน เฮ้ยเพื่อนเปิดตู้แอปเปิล คืออันนี้มันไม่ใช่สุ่มนะครับ มันมันมันจอใครจอมันเลย เวลาเก็บของอะแต่เวลามันปิดเท่านั้นแหละ เฮ้ย โชคดี มีคนได้กุญแจ โอ้ my god <gasps> คุกกี้ มันเก็บเอาไว้กินได้นะ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก น้องนั้น พิงค์โอเค เขาบอกนอนห้องพิงค์ เพื่อนอีกคนนึงน่าจะไม่ทัน จองที่ ใช่ผมจองแล้ว มันต้องจองที่นะครับผม ไปไปไป ข้างบนมันมีนะครับมันมีของนะแต่ว่ามันเป็นพิซซ่าเน่า กระป๋องโค้ก ว้าว ฟ้า แป๊บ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  เมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรออกมา เอ้า เขียวเขียวไม่ได้ ห้องไหน ฟ้าฟ้าเหรอฟ้า อีดิทไหม อืม เพื่อนโชคดีมากได้กุญแจ จะตีกันเองแล้วโอ้โห เกมนี้ถ้าเกิดคุณจะเล่นให้ชนะนี่คุณต้องเครียดมากๆเลยนะหยอกหยอกมันใช้เวลานาน รูปภาพนี้ผมรู้ว่ามันมีกุญแจลับอยู่ ใครที่รู้ว่ามันคือโค้ดอะไรบอกผมมา เออไรอิน โอ้โหอะไรวะเนี่ยบินมาเนี่ย พิซซ่า กินเลยกินเลยยำยำยำ โต๊ะอ่ะ ต้องมาดูหนังกันแล้วเขาไม่จ่ายค่าไฟนะครับบ้านนี้ไม่มีเงินครับ ต้องดูหนังสั้นละครไทยนะครับผม ผมมานั่งตรงกลาง เอา เอา พิซซ่ามันน่าจะต้องกินเลย
This is not a drill, I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
ซับอาทิตย์ Play ไม่งั้นเขาจะตื่นมาที่เตียงของคุณ พร้อมกับ ไม้ไม้ไม้อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันนานมากอ่ะ คือคือไอเกมคือไอเกมเนี้ยไม่ต้องนับเวลาเลยเอาจริงคือคือมันนานมากอ่ะ คือตานี้เสร็จผมสามารถไปได้เลยเอาจริงๆ subscribe ต้องบอกให้คนในแบบคนกดติดตาม ปิงทืบมาเลย มันมาจากไหนวะเนี่ยกระจกก็ไม่แตก กระทืบ ลุมกระทืบจนโจรตายเลยครับ <gasps> ตื่นแล้วเหมือนว่าเราจะมีฝันร้ายแล้วก็เดินทุบประตู กระทืบเลย กระทืบมัน เรามีอะไรจะบอก ได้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  อืม ใช่มันมีเยอะมาก ผมเคยเล่นแล้วนะเกมเนี้ย แล้วผมก็ได้ทุกฉากจบแล้ว แต่ตอนนี้มันบั๊กโอเคไหม เอาได้กดไม่ได้ จบแบบดี โอ้เผลอกิน ดึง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  What the เฮ้ยผมอยู่ไหนเนี่ย รอดแล้ว เขามีพิซซ่าสามอันคนที่นั่งก่อนได้เปรียบ ขอต้องพิมพ์ขอสามรอบ นั่งก่อนได้เปรียบครับนั่งก่อนได้เปรียบ ผมนั่งตรงนี้แล้วผมเคยได้ด้วย สแปมขอเลย ขอ ลูกตุ่ม เฮ้ยมันพิมพ์ขอได้ไงอ่ะ ทำไมเขา สอ แทนที่มันจะเอามาแบ่งกันครึ่งครึ่งครึ่งอะนะ ไม่นะผมไม่ได้ เอ บี ไอ โอมันนะ แก๊งสเตอร์บาบาจีครับคุณเห็นแก๊งสเตอร์บาบาจีหน้าบ้านไหม และแม่มันไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะ แก๊งสเตอร์บาบาจี เอาไม้หวดอ่ะ มันไม่เห็นเดินมาเลย Go to bed บาบาจี หวดหวดหวด <laughs> มันคือเรื่องจริง เราต้องภาวนาให้ห้องข้างๆเขาตายหยอกหยอกหยอก มีคนตายนะครับหนึ่งคน ตุ้ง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  โจรมีสี่คนห้องมีสามห้องว้าว เด็กเอาได้นะที่จริง ตุ้งตุ้งตุ้ง ผมเคย แหล่แหล่กือกือ อันน่าจะสิบนาทีแล้วมั้งนะมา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  ต้องหลบในลุกต้องหลบในตู่ ตึง ตึง อย่ามาเล่นกับไฟ โอเวละ ตาย โอเคครับ ตาย เนาะ โอเค แต่ว่าใครจะขออย่างที่บอกครับ ใครจะขอแบบอะไรก็บอกมาได้ แต่ผมตายแล้วมันไม่สามารถเป็นผีไปดูเพื่อนได้อะ ก็บ๊ายบาย มันน่าจะสิบนาทีแล้วแหละ อืม เนี่ย อันนี้คือยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย